รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี 7 ก้าวอย่างไทยไปกับโลกสนับสนุนทุกย่างก้าวโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการกบจูเนียร์ปี 7 โครงการประกวดสารคดีสั้นของเด็กไทยนะคะ และทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 16:52 นาทีนี้ คุณผู้ชมก็จะได้ชมผลงานของน้องๆ ความยาว 5 นาทีค่ะ ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของความเป็นไทยนะคะ ที่จะก้าวไกลไปสู่ระดับโลก ซึ่งผลงานในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของแพทย์แผนไทยค่ะ เป็นผลงานของน้องๆ โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม จังหวัดสระแก้วค่ะ เรื่องราวแพทย์แผนไทยจะน่าสนใจอย่างไรนั้น ไปติดตามพร้อมๆ กันเลยค่ะ
นี่ไม่ใช่การเล่นมายากล และก็ไม่ต้องเรียกดับเพลิงมาดับไฟด้วย เพราะนี่คือการเผายาหนึ่งในเวชปฏิบัติของแพทย์แผนไทยค่ะ
ความร้อนจากไฟจะช่วยให้ตัวยาจากสมุนไพรเข้าไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมทำให้ผู้รับการรักษารู้สึกผ่อนคลายและสบายตัว ซึ่งในประเทศไทยมีเปิดให้บริการเพียงไม่กี่แห่ง และที่นี่โรงพยาบาลวังน้ำเย็นแผนกการแพทย์แผนไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ โรงพยาบาลวังน้ำเย็นเป็นโรงพยาบาลที่นำเอาแพทย์แผนไทยมาใช้ควบคู่กับแพทย์แผนปัจจุบัน เพื่อให้ได้ผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งได้รับการคัดเลือกให้เป็น1ใน 8 ของโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยต้นแบบของกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยค่ะ
แล้วสมัยก่อนโรงพยาบาลเนี่ยเดินทางลำบาก ทำให้เกิดการขาดแคลนพวกยาเวชภัณฑ์ คุณหมอก็เลยประยุกต์นำเอาสมุนไพรเข้ามาใช้ในโรงพยาบาลดูนะฮะเพื่อทดแทน จุดเด่นสำคัญคือเรื่องของการเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ อันที่สองคือสมุนไพรเพื่อประชา เรามีการผลิตยา การส่งเสริมการปลูกสมุนไพรนะครับ แล้วก็มีการบูรณาการคลินิกร่วมกับแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผลของแพทย์แผนไทยที่เรามีเนี่ยไม่ได้มีแค่ในโรงพยาบาล
ที่นี่ให้บริการทางด้านแพทย์แผนไทยอย่างหลากหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือการรักษาโดยใช้ศาสตร์ทางด้านหัตถกรรมหรือการนวด ที่ไม่ได้ดีเฉพาะกับบุคคลทั่วไปเท่านั้นนะคะ แต่กับเด็กที่มีปัญหาทางด้านพัฒนาการล่าช้า การนวดแพทย์แผนไทยก็สามารถช่วยน้องๆกลุ่มนี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
การบำบัดเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าในเรื่องของกล้ามเนื้อและโครงสร้างร่างกายเนี่ยก็จะเป็นเด็กกลุ่มอายุ 0-12 ปี แล้วก็มีปัญหาทางด้านของกล้ามเนื้อและโครงสร้างร่างกายทำให้พัฒนาการของเขาล่าช้ากว่าปกติทฤษฎีการแพทย์แผนไทยเนี่ย ในเรื่องของการนวดเนี่ยก็จะสามารถช่วยทำให้กล้ามเนื้อและโครงสร้างร่างกายของเด็กดีขึ้น ให้เด็กสามารถคลายแขนคลายนิ้วได้
ก็ดีขึ้นค่ะจากที่มาฝึกเนี่ย
แต่ก่อนน้องชันคอไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้นั่งชันคอได้
ที่ผ่านมากระแสบริโภคนิยมอาจทำให้ผู้คนทั่วโลกตกอยู่ในภาวะความเสี่ยงของการเกิดโรคสารพัดชนิด แต่ในขณะเดียวกัน การหวนคืนสู่ธรรมชาติก็กำลังได้รับความนิยมอย่างมากขึ้นเช่นกัน และแพทย์แผนไทยก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
ก็รู้สึกว่าพอหลังนวดไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกมันผ่อนคลาย
It's very good for blood flow and also for relaxing the muscles and keeping your muscles healthy.
ศาสตร์แห่งการแพทย์แผนไทยไม่ใช่ของโบราณอีกต่อไป แต่เป็นศาสตร์แห่งตำนานที่ทรงคุณค่าจากภูมิปัญญาไทย ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานได้สืบทอดและเผยแพร่ให้ประจักษ์แก่สายตาโลก ซึ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างให้การยอมรับสู่สากล ทำให้ศาสตร์การรักษาแบบโบราณของเรา สามารถก้าวอย่างไทยไปกับโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ
และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของภูมิปัญญาไทยนะคะ ที่ควรได้รับการสนับสนุนให้ก้าวไกลไปสู่ระดับโลกค่ะ และคุณผู้ชมนะคะก็สามารถกลับมาดูผลงานของน้องๆกบจูเนียร์ได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ